สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและน้องๆพบกันอีกครั้งค่ะกับรายการทัศนศิลป์ค่ะ ในวันนี้รายการของเราดูคึกคักมากเป็นพิเศษนะคะเพราะว่ามีน้องๆมาจากโรงเรียนประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะได้นำผลงานนะคะมาเสนอมีทั้งงานปั้นนะคะงานวาดภาพงานระบายสีงานพิมพ์แล้วก็งานโครงสร้างด้วยค่ะซึ่งผลงานต่างๆที่นำมาในวันนี้ก็ทำกันอย่างสุดฝีมือเลยค่ะเพื่อน้องๆแล้วก็ท่านผู้ชมสำหรับเนื้อหาในเรื่องของการวิจารณ์งานศิลปะนะคะเราได้รับเกียรติจากอาจารย์อัชราพรนิมิตรได้กรุณามาแนะนำการเรียนการสอนในเรื่องนี้ด้วยค่ะ ในช่วงนี้เราไปพบกับอาจารย์กิตติมาเก่งเขตรกิจและชมผลงานของน้องๆนักเรียนโรงเรียนประตูชัยกันก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ รายการทัศนศิลป์ในวันนี้นะคะ จะนำเสนอเรื่องของการนำเสนอผลงานทัศนศิลป์ค่ะ โดยมีน้องๆจากโรงเรียนประตูชัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยอาจารย์อัชราพรนิมิตนะคะ ได้นำผลงานภาพเขียนระบายสี ผลงานการปั้น ผลงานภาพพิมพ์ และก็ผลงานโครงสร้างนะคะ มาให้นักเรียนศึกษากันดูว่าเพื่อนๆเหล่านั้นนะคะ ชื่นชอบผลงานประเภทอะไร และก็สร้างสรรค์ผลงานอะไรกันบ้าง มีขั้นตอนเทคนิค และก็วิธีการสร้างสรรค์ผลงานของตัวเองกันอย่างไร พร้อมทั้งมีจุดดีหรือว่าจุดที่ควรปรับปรุงผลงานของตัวเองอย่างไรกันบ้างนะคะ ไปติดตามเพื่อนๆเหล่านั้นกันเลยค่ะ
หลังจากที่เราได้ทำผลงาน ด้านศิลปะไปมากมายแล้วนะคะ วันนี้ครูจะให้นักเรียนมานำเสนอผลงานด้านการเขียนภาพระบายสี การปั้นดินน้ำมัน การพิมพ์ภาพรวมไปถึงงานโครงสร้าง ขั้นแรกงานเขียนภาพระบายสีขอเชิญน้องจูนออกมา นำเสนอผลงานเลยค่ะ น้องจูนเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงจิรยาจงสุขสวัสดิ์ จะมานำเสนอผลงาน การวาดและระบายสี เรื่องช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ ในปัจจุบันสัตว์น้ำเริ่มสูญพันธุ์ พวกเราควรช่วยกันอนุรักษ์พันธุ์สัตว์น้ำ โดยการไม่ทิ้งขยะลงในแม่น้ำ และช่วยกันนำพันธุ์สัตว์น้ำไปปล่อยตามแหล่งแม่น้ำค่ะ เทคนิคในการลงสีของหนูคือการใช้สีเทียนค่ะ วิธีการทำผลงาน หนึ่ง ออกแบบ สอง ลงสี สาม ตกแต่งให้สวยงาม จุดเด่นของภาพคือคนปล่อยปลาค่ะ จุด จุดที่ไม่ค่อยดีของหนูนะคะคือหนูคิดว่าในการตัดเส้นของหนูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงที่ยังตัดออกนอกเส้นค่ะ หนูขอจบการนำเสนอผลงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะงานต่อไปนะคะ เป็นการปั้นปั้นดินน้ำมัน ดรเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรพัฒน์สงละอ ผมจะมาแนะนำการปั้นดินน้ำมัน ผลงานชิ้นนี้ชื่อว่าอยุธยาเมืองน่าอยู่ ลักษณะพิเศษก็คือกระผมเลือกใช้ดินน้ำมันที่สำหรับปั้นทำให้มีสีสันสดใส วิธีการทำก็คือ ร่างภาพในกระดาษ เลือกสีดินน้ำมันที่เราต้องการ สาม นวดดินน้ำมันให้นิ่ม สี่ ปั้นจากวัตถุที่ใหญ่ๆก่อน เช่น เจดีย์ พระ ต้นไม้ พอเสร็จแล้วเราก็ปั้นวัตถุชิ้นเล็กๆ เช่นคน คนกำลังพายเรือ พอปั้นเสร็จแล้วผมยังเห็นว่ายังมีพื้นที่ว่างอยู่ ผมจึงปั้นคนกำลังว่ายน้ำและดอกบัวเพิ่มไปอีกเพื่อให้ผลงานชิ้นนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นครับ จุดเด่นของภาพนี้ก็คือเจดีย์ซึ่งแสดงให้เห็นว่ากรุงศรีอยุธยาเมื่อก่อนมีความเจริญรุ่งเรืองมาก ความประทับใจในของผมก็คือ คนกำลังพายเรือแข่งขันกัน ซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาช้านาน สิ่งที่ควรปรับปรุงก็คือ ใบไม้ควรทำให้มีความละเอียดอ่อนกว่านี้ครับผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงชุติการศรีสุข วันนี้จะมานำเสนอผลงานการพิมพ์ภาพค่ะ ในหัวข้อเรื่องไก่เป็นไข้หวัดนก วัสดุที่ใช้คือก้านกล้วยค่ะ เรื่องราวของภาพคือ ไก่บางตัวไม่ได้เป็นไข้หวัดนก แต่ก็ต้องตาย เพราะมนุษย์เกรงว่าไข้หวัดนกอาจจะระบาดไปมากกว่านี้ จึงทำลายไก่ให้หมดไป ขั้นตอนการทำคือ ออกแบบร่างภาพเป็นรูปไก่ก่อน แต่หนูอยากให้ภาพสวยมากกว่านี้ จึงแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนท้องฟ้าและส่วนพื้นดิน การพิมพ์คือหนูหนูระบายสีลงบนก้านกล้วย และพิมพ์ลงไปบนตัวไก่ พอเสร็จใช้สีเทียนตัดกรอบบนตัวไก่ค่ะ สิ่งที่ประทับใจคือไก่ตัวนี้ค่ะ เพราะหน้าตาดูสวยดีค่ะ แต่ก็ต้องตายเพราะคนเกรงว่าไข้หวัดนกอาจจะระบาดไปมากกว่านี้ จึงทำลายไก่ตัวนี้ซะ ข้อที่ควรปรับปรุงคือเวลาหนูระบายสี เวลาผสมสี หนูจะผสมน้ำมากเกินไป จึงทำให้สีดูจืดจาง คราวหน้าหนูจะผสมสี
ผสม ผสมน้ำให้น้อย
ผสมผสมน้ำให้น้อยลงกว่านี้ เพื่อให้สีดูสดใสยิ่งขึ้น ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ
ผลงานสุดท้ายนะคะ งานโครงสร้างน้องนัทออกมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐนิชาเกลี้ยงเกลา จะมานำเสนอผลงานโครงสร้างของหุ่นยนต์ เรื่องหุ่นยนต์แม่บ้านและหุ่นยนต์ผู้ช่วยแม่บ้าน คุณแม่ของหนูทำงานทั้งนอกบ้านและข้างในบ้าน เยอะ หนูจึงคิดค้นทำหุ่นยนต์แม่บ้านขึ้นมาช่วยคุณแม่ และและหนูเห็นว่า งานมันยังงานบ้านยังเยอะอยู่ หนูจึงทำหุ่นยนต์ผู้ช่วยแม่บ้านขึ้นมาช่วยอีกแรงหนึ่งเพื่อให้งานบ้านลดน้อยลง ขั้นตอนวิธีทำคือ หนึ่ง สะสมกล่องไว้หลายๆชนิด สอง ออกแบบภาพ สาม นำกล่องมาวาง มานำกล่องมาทำให้เป็นมาวางให้เป็นรูปร่างตามที่เราออกแบบไว้ สี่ ทากาวติดกันให้แน่น และตกแต่งเพิ่มเติม ส่วนหุ่นยนต์ผู้ช่วยแม่บ้านคือนำกล่องมาห่อกระดาษและทากาวให้ให้แน่น และตกแต่งเพิ่มเติม สิ่งที่หนูประทับใจคือ หนูมีความรู้สึกว่า หุ่นหุ่นยนต์ทั้งสองนี้ เออ น่าจะช่วยงานคุณแม่ของหนูได้จริงๆ สิ่งที่หนูควรปรับปรุงคือ ควรทากาวให้แน่น และ เพิ่มสีสันให้มากยิ่งขึ้น
เห็นผลงานของน้องๆนักเรียนโรงเรียนประตูชัยไปแล้วนะคะ สวยงามแล้วก็มีความคิดสร้างสรรค์ที่น่าสนใจมากทีเดียวเลยค่ะ พี่ปุ้ยว่าการที่เรานำสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นผลงานได้ เป็นความคิดที่ดีมากเลยทีเดียวค่ะน้องๆ เพราะบางอย่างนะคะทำให้เกิดประโยชน์ได้ หรือบางอย่างก็ยังแสดงให้เห็นว่าน้องๆมีความเข้าใจในเรื่องท้องถิ่นของตนเองได้ดีด้วยค่ะ
ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเพื่อนนำเสนองานยังไง คราวนี้เรามาลองพูดวิจารณ์งานของเพื่อนดูสิคะ งานแรก น้องจูนออกมาเลยค่ะ นักเรียนคนไหนที่ต้องการ พูด วิจารณ์งานของเพื่อนบ้างเชิญค่ะ ยกมือเลย ค่ะน้องนัทว่าไงคะ น้องนัทตรงนั้นก็ได้ค่ะ ตรงนั้นก็ได้อ๋อ
ทำไม จึงต้องวาดภาพทางด้านขวามากกว่าทางด้านซ้ายคะ
ก็
คือเขาสงสัยว่าน้ำหนักของภาพหนูหนักไปด้านเดียว ใช่ไหมคะน้องนัท
จะว่าไงอะ
ด้านขวาคือด้านนี้นะ
หืม
เพราะอะไรคะน้องจูน
เห็นด้านนี้
ใช่
ด้านด้านขวามือของนัท
หนักกว่าด้านซ้าย ก็ด้านนี้น้อยกว่า อ่าน้องจูนว่ามันคะ
เพราะว่า ตรงนี้ จะ เป็นที่ให้ผักแต่หลาย ๆ ชนิดนะคะที่อยู่ในน้ำค่ะ มาแถวๆนี้ค่ะ แล้วก็สามารถให้ สามารถให้ปลามาเกาะอยู่แถวๆนี้เพื่อจะรับเพื่อนใหม่ได้ค่ะ
เพื่อนบอกว่าตรงนี้ต้องการจะวาดพวกผักพวกผักตบชวาพวกวัชพืชต่างๆมาด้านนี้ แล้วหนูมันน้ำหนักมันยังได้ไหมคะ น้ำหนักของผักตบชวายังได้เท่ากับน้ำหนักด้านซ้ายมือไหม ที่หนูว่า
ไม่ได้
ยังไม่ได้ฉะนั้น น้องจูนว่าไงคะ
อ่างั้นจะรับเป็นข้อปรับปรุงก็แล้วกันค่ะ
ค่ะ อ่าคนต่อไปใครสงสัยงานน้องจูนอีกคะ ใครคะ อ่าหนูลองสิคะ โบ
ทำไม ปูถึงต้องอยู่ตรงนี้คะ
เพราะว่าปูจะไม่ค่อยกล้าเผชิญกับคนนะคะ ก็เลยแอบอยู่ที่ผักตบชวาค่ะ
ได้ไหมคะคำตอบได้ไหมอ่าตบมือหน่อยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่าขอบมีใครต้องการถามของน้องจูนมั่งงานของน้องจูน ตกลงน้องจูนขอบคุณค่ะ งานของดรที่คะดรมานำเสนอ ค่ะใครสงสัยงานที่ดรนำเสนอไป อ่าว่าว่ามาน้องโบ
ทำไมถึงต้องปั้นวัตถุใหญ่ๆก่อนคะ
เพราะว่าวัตถุเล็กๆมีความละเอียดอ่อน วัตถุใหญ่ๆมีความละเอียดอ่อนน้อยกว่าครับ
คือเพื่อนจะบอกว่าการที่ว่าปั้นของใหญ่ๆก่อนเนี่ยทำให้เป็นหลัก ได้ว่าตรงช่วงนี้จะทำอะไรแล้วก็เอาพวกเล็กๆเนี่ยเอามาเสริมทีหลังใช่ไหมคะดรค่ะ
ครับ
ใครสงสัยอีกคะ อ่าเชิญ
เอออยากจะทราบว่าผลงานนี้นะคะใช้เวลากี่วันถึงจะปั้นได้ถึงจะปั้นเสร็จ
ไม่ถึงวันหรอกครับ แค่ประมาณเกือบวันเหมือนกัน แต่ก็คงไม่ถึงวันหรอกครับ
<laughs> ตกลงเวลาเท่าไหร่คะดร
ก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงครับ
สิบกว่าชั่วโมงเขาไม่ได้ปั้นเสร็จในห้องเรียนเอากลับไปปั้นที่บ้านต่อค่ะ
พักบ้างเว้นบ้างครับ
ค่ะเอาพักบ้างเว้นบ้าง มีใครสงสัยอะไรอีกงานของดร ไม่มีนะคะดรขอบคุณค่ะ อ่างานพิมพ์ภาพออกมาเลยค่ะ ค่ะใครสงสัยเรื่องไก่เป็นไข้หวัดนก เชิญน้องยีน
ทำไมถึงตั้งชื่อว่าไก่เป็นไข้หวัดนก
เพราะว่าไก่ตัวนี้อาจจะถูกฆ่าเพราะว่าถูกไข้หวัดนก อาจแต่ว่าไก่ตัวนี้นะคะไม่ได้เป็นไข้หวัดนกแต่จะต้องตายเพราะไข้หวัดนก
อ่าเขากินใจตรงที่ว่า ไม่ชอบให้ไก่เป็นไข้หวัดนก แล้วเขาก็สงสารไก่ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปค่ะใครสงสัยทีละคนอ่ะด็อกเตอร์ก่อนก็ได้
ทำไมไม่วาดไก่กำลังถูกต้อนลงหลุมครับ
เออจะได้ว่า ทำไมถึงไม่ วาดไก่ตอนที่ตอนลงหลุมใช่ไหมคะเพราะว่า อาจจะทำให้ภาพไม่สดใสก็เลยทำตอนที่ยังอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันน่าสลดใจมากกว่านี้อ่า น้องอาร์ม
ทำไมต้องระบายสีพื้นก่อนคะ
เออเพื่อให้รู้ว่าตรงไหนเป็นพื้นตรงไหนตรงไหนเป็นพื้นดินตรงไหนเป็นท้องฟ้า
ค่ะเก่งมากตบมือให้หน่อยค่ะ งานต่อไปของน้องนัทใครสงสัยอะไรบ้าง เนี่ยมีคนยกมือแล้วน้องนัท
เต็มเลย
เอาเลยค่ะ โหเยอะเลยว่ามา ค่ะเชิญค่ะ
ทำไมต้องประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัวนี้คะ
ตัวไหนคะ
แม่บ้าน
ตัวแม่บ้าน
เพราะหุ่นยนต์แม่บ้านนี้จะช่วยงานคุณแม่ได้ได้มากค่ะ
อ่ะคนต่อไปใครสงสัยน้องยีนค่ะ
ทำไมหุ่นยนต์ผู้ช่วยแม่บ้านถึงห่อกระดาษคะ
เพื่อให้เพิ่มสีสันมากขึ้นค่ะ
ค่ะชัดเจนดีน้องจูนว่าไงคะ
อ่าทำไม หุ่นยนต์แม่บ้านไม่ใส่หมวกล่ะคะ
เพราะหุ่นยนต์แม่บ้านนี้ มีสีสันมากพอแล้วค่ะ ส่วนหุ่นยนต์หุ่นยนต์อะไรผู้ช่วยแม่บ้าน
ผู้ช่วยแม่บ้านค่ะ
มีมีสีสันแค่สองสามสีค่ะ ส่วนหุ่นยนต์ผู้แม่บ้านนี้มีสีสันเยอะค่ะ
ค่ะใครสงสัยอะไรอีกคะ ค่ะเชิญ
อยากทราบว่าตรงกลางของ เนี่ยค่ะ อันนี้ของตัวคุณ แม่บ้านเนี่ย มีไว้ทำไมคะ
มีไว้เก็บฝุ่นค่ะ
อ๋อเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วยค่ะเนี่ย ค่ะงั้นก็ น้องนัทเก่งมากตบมือให้น้องนัทหน่อยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ นักเรียนคะการที่นักเรียนมาวิจารณ์งานและหรือการนำเสนอผลงานเนี่ยทำให้นักเรียนทราบจุดดีจุดเด่นของการทำงานของนักเรียนแล้วก็เพื่อนๆที่วิจารณ์การทำงานของนักเรียนเนี่ย นักเรียนควรวิจารณ์ในลักษณะไหนคะ ให้คำแนะนำเพื่อนแล้วก็อะไรคะ ส่วนไหนที่ดีให้ทำไมคะ ให้ชมเพื่อนถ้านักเรียนติเขาไปทุกอย่างทุกอย่างเพื่อนจะมีกำลังใจในการทำงานไหมคะ ไม่มีฉะนั้นการที่วิจารณ์ควรเลือกสิ่งที่ดีมาพูดแล้วส่วนไหนที่บกพร่องนักเรียนก็บอกให้เพื่อนๆไปปรับปรุงใช่ไหมคะ ค่ะ อ่าวันนี้ครูขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับการนำเสนอผลงานทัศนศิลป์ของเพื่อนๆนะคะ เมื่อนักเรียนดูของเพื่อนๆแล้วนะคะ นักเรียนควรที่จะหัดลองนำเสนอผลงานทัศนศิลป์ของตนเอง หรือว่าวิจารณ์ผลงานของเพื่อนๆด้วยนะคะ โดยแนวทางในการนำเสนอผลงานทัศนศิลป์นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนควรที่จะรู้ว่านักเรียนจะสร้างสรรค์ผลงานประเภทใดนะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานภาพเขียนระบายสี ผลงานปั้น ผลงานภาพพิมพ์ หรือว่าผลงานโครงสร้างจากนั้นค่ะนักเรียนควรที่จะรู้ว่านักเรียนใช้วัสดุอะไรที่มาสร้างสรรค์ผลงานเหล่านั้น อย่างเช่นงานภาพพิมพ์ของเพื่อนๆเมื่อสักครู่นะคะ ได้ใช้หยวกกล้วยที่หาได้ง่ายตามท้องถิ่นของเขานะคะ มาสร้างสรรค์เป็นภาพพิมพ์ที่สวยงามได้ค่ะ รวมถึงต้องรู้เทคนิควิธีการต่างๆ ที่สามารถสร้างสรรค์ผลงานนั้นให้สวยงามขึ้นได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะ นักเรียนควรจะทราบว่าจุดดีที่ควรที่จะสร้างสรรค์นั้นคืออะไรในงานของเรา รวมถึงจุดที่ไม่ดีหรือว่าจุดที่ควรปรับปรุงในผลงานของเรานั้นมีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนควรที่จะนำความรู้ในการนำเสนอผลงานเหล่านั้นนะคะ มาปรับปรุงผลงานของตัวเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นักเรียนยังได้ฝึกประสบการณ์ในการแสดงความคิดเห็นของตนเอง แล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆด้วยนะคะ ความคิดเห็นต่างๆเหล่านั้นค่ะ สามารถนำไปปรับปรุงผลงานทัศนศิลป์ของเราให้มีความสวยงามขึ้นได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
ความคิดและจินตนาการของน้องๆนั้นสามารถสร้างสรรค์ผลงานออกมาได้อย่างสวยงามมากจริงๆเลยค่ะ อย่างเช่นงานปั้นที่น้องๆเขาปั้นออกมาได้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะ มีรายละเอียดต่างๆประกอบด้วย น่าสนใจมากเลยค่ะน้องๆ พี่ปุ้ยหวังว่าน้องๆที่ชมรายการนะคะ ก็สามารถจะทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าไม่ลำบากจนเกินไปก็ส่งมาให้ทางรายการได้ชมกันบ้างนะคะ หรือว่าจะนำแนวทางทางเรื่องการวิจารณ์งานศิลปะที่อาจารย์อัชราได้แนะนำไปแล้วเนี่ยมาใช้ก็ได้ โดยให้เพื่อนๆช่วยกันนะคะ คงจะสามารถทำให้น้องเนี่ยมีความเข้าใจในงานศิลปะกันมากขึ้นค่ะ ช่วงต่อไปเป็นช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ น้องๆจะได้พบกับอาจารย์สมบัติในเรื่องของเทคนิคการวาดภาพการ์ตูน ในวันนี้จะเป็นเรื่องของรูปทรงที่ใช้ในการเขียนการ์ตูนนะคะ อย่าลืมนะคะน้องๆ พี่ปุ้ยยังเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนเช่นเคยค่ะ ขอให้น้องๆสร้างสรรค์ผลงานกันต่อไปให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับวันนี้รายการทัศนศิลป์คงต้องลาน้องๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ นักเรียนเป็นไงครับ จากครั้งที่แล้วที่เราเอารูปทรงเลขาคณิตมาสร้างเป็นภาพกัน ลองสังเกตสิ่งรอบๆตัวเราหรือเปล่าว่ามันตรงกับรูปทรงที่เราฝึกวาดกันไปหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเรียนรูปทรงใหม่กันนะครับ เป็นรูปทรงอิสระ รูปทรงอิสระก็อย่างที่เราจะ ลองทดลองเขียนกันดูนะครับ รูปทรงอิสระคือไม่ใช่รูปทรงที่กำหนดตายตัวนะครับ อันนี้ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้เอง โดยอาศัยจากเส้นโค้งเส้นคดหรืออะไรพวกนั้นที่เราฝึกกันมาตั้งแต่ต้นนะครับ หรือนักเรียนลองดูง่ายๆก็คือพวกก้อนเมฆหรืออะไรพวกนี้ มันคือรูปทรงที่มัน เป็นรูปทรงอิสระ ไม่จำกัดตายตัวนะครับ พวกนี้เราสามารถที่จะมาเติม ตาให้เขา นะครับ นะครับ ให้เขาโกรธให้เขาร้องไห้อะไรก็ได้ นะครับ นะครับ หรือให้หัวเราะล่าไปเลยก็ได้ แล้วแต่ เราสามารถที่จะสร้างสรรค์ได้ หรือ กลุ้มมากก็ได้ นะครับ รูปทรงอิสระเนี่ย เราสามารถที่จะมองจากก้อนเมฆหรือสิ่งต่างๆได้จากพวกน้ำหรืออะไรพวกนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือรูปทรงที่มาจากธรรมชาติ ธรรมชาติรอบๆตัวเราเวลาเราไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือไปท่องเที่ยวตามที่ต่างๆเนี่ย ให้ใช้ความสังเกตนิดนึงนะครับลองสังเกตนิดนึงสิ่งที่เราเจอเนี่ยอาจจะเป็นผีเสื้อใบไม้ต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยถือเป็นรูปทรงอิสระเออรูปทรงธรรมชาติ จริงๆแล้วใบไม้นะครับ พวกใบไม้ต่างๆจะมีรูปทรงแตกต่างกันไปนะครับ แค่ใบไม้อย่างเดียวเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่ามันมีหลากหลายพันธุ์มาก ถ้าเราลองใช้รูปทรงเหล่านี้มาประกอบหรือมาใช้เป็นแบบ ในการสร้างภาพเนี่ย เราจะได้เกิดความหลากหลายนะครับ บางคนจะเก็บใบไม้ที่ร่วงเนี่ย เก็บไว้ในสมุดให้มันแห้งไว้เป็นแบบก็ได้นะครับ หรือรูปทรงของก้อนหินต่างๆ รูปทรงที่มาจากธรรมชาติ เราสามารถจะพบเห็นได้บ่อยนะครับเพราะงั้นต้องเป็นคนที่หัดสังเกต ถ้าให้ดีควรจะมีสมุดสักเล่มหนึ่ง เราเจอปั๊บเราก็สเก็ตหรือเก็บวาดเก็บเอาไว้เป็นข้อมูลในการเขียนภาพ อันนี้ถ้าเราฝึกเยอะๆชำนาญ ก็จะเกิดความคล่องตัวในการเขียนภาพมากขึ้นต่อไปน้องๆอาจจะเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงต่อไปในอนาคตก็ได้ลองฝึกกันเยอะๆนะครับแล้วจะประสบ